ตัวอย่าง 8.13 นะคะ กำหนดให้ f(x) y เท่ากับ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง 2y บวก 4xy กำลัง2ลบ 3y นะคะ จงหา f(x) xy จงหา fy 0 1 นะคะ เราจะต้องตัวนี้ก่อนนะคะ ตัวนี้หาปกติเลยนะคะ ไปหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ x นะคะ ในขณะที่นะคะตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะ ตัวนี้นะคะเราจะต้องหา fy ของ xy ก่อนนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราจะต้องแทนค่า x เท่ากับ 0 แทนค่า y เท่ากับ 1 ในไหนคะ ใน fy xy ค่ะ นะคะ ตัวหลังจะเยอะนิดนึงนะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องแทน x เป็น 0 แทน y เป็น 0 นะคะ เราไปหา fx xy ก่อนนะคะ fx xy ก่อนนะคะ จากโจทย์นะคะ จากโจทย์เราต้องการจะหาอนุพันธ์ย่อยของ f นะคะ เทียบ x นะคะ เพราะฉะนั้น fx xy นะคะ เราก็จะต้องหาอนุพันธ์ย่อยของเทอมนี้เนาะนะคะ ของฟังก์ชันนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เป็นตัวอย่างแรกนะคะครูอยากเขียนให้เราดูแบบละเอียดก่อนนะคะ เราจะกระจายนะคะ อนุพันธ์เข้าไปนะคะ ที่แต่ละตัวเลยนะคะ กระจายเข้าไปที่แต่ละตัวเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้เป็นนะคะ ได้เป็นอะไรนะคะ เราก็จะได้เป็นนะคะ curl x กำลัง3 by curl x แล้วก็ลบด้วยนะคะ curl 3x กำลัง 2y by curl x นะคะครูจับกระจายให้นะคะ บวกด้วยนะคะ curl ของ 4x y กำลัง2ลบ curl ของ 3y ทุกตัวเทียบกับ x หมดเลยนะคะ ทีนี้นะคะเราไล่ทีละตัวค่ะนะคะ ตรงนี้นะคะ x กำลัง3 x กำลัง3ตรงนี้ x ตัวแปรเดียวกันดิฟปกติเลยนะคะ เราดิฟ x กำลัง3นะคะ เราก็จะได้เป็น3อะไรคะ 3x กำลัง2ถูกไหมนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ ลบมีแน่ๆลบมีแน่ๆค่ะ ลบมีแน่ๆนะ เดี๋ยวครูจะดึงตัวนี้นะคะ ออกไปทดเลขให้เราข้างนอกดูนะคะ เราก็จะนะคะ มาคิดตัวนี้ค่ะนะคะ curl by curl x ของ 3x กำลัง 2 y นะคะ ตอนนี้นะคะเรากำลังจะหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ x แสดงว่าอะไร แสดงว่า ตัวอื่นๆนะคะที่ไม่ใช่ x เราจะมองเป็นค่าคงที่นะคะ แสดงว่า 3 กับ y เป็นค่าคงที่ เมื่อเป็นค่าคงที่นะคะ ครูสามารถจะดึง 3 ดึง y ออกนอก curl ได้ถูกไหมคะ เราก็จะได้ 3y curl x กำลัง 2 by curl x ค่ะ แบบนี้ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็น 3y นะคะ ส่วนนี้นะคะ ส่วนนี้ เรามองง่ายๆเลยนะคะ ว่าเรากำลัง diff x กำลัง 2 ค่ะ เรา diff x กำลัง 2 เราได้ 2x ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้น curl x กำลัง 2 by curl x ก็จะได้เท่ากับ 2x นะคะ เราก็จะได้เป็น 3x คูณ 2x 3 คูณ 2 เป็น 6 เราก็เขียนตัวแปร x ก่อนตัวแปร y เพราะฉะนั้นเราจะได้เป็น 6x y นะคะ ครูดึงออกมาคิดให้เรานะคะ เพื่อที่ครูจะชี้ให้เห็นว่านะคะ เราดูนะ ถ้าเราข้ามนะคะ ขั้นตอนนี้ เราข้ามขั้นตอนนี้นะคะ เราดูตอนนี้เรากำลังจะหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับตัวแปร x นะคะ หาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับตัวแปร x เพราะฉะนั้นพจน์ที่เราจะต้องสนใจคือ x กำลังสองค่ะ คือ x กำลังสอง เดี๋ยวเราจะต้อง diff x กำลังสองถูกไหมเทียบกับ x diff x กำลังสองนะคะ เราก็จะได้ 2x เสร็จแล้วนะคะ วิธีการทำยังไง เราจะ diff x กำลังสองนะคะ เราตบกำลังสองตัวนี้มาข้างหน้าค่ะ 2 เจอกับ 3 กลายเป็นเท่าไหร่คะ กลายเป็น 6 เวลาที่เรา diff นะคะ x ยกกำลัง n จะได้เท่ากับ n คูณ x กำลัง n ลบ1กำลังของ x จะลดลงไป 1 เพราะฉะนั้นจาก x กำลังสองจะเหลือเพียง x กำลัง 1 ถูกไหมคะ เท่ากับว่าเราก็จะได้เป็น 3 คูณ 2 ตัวนี้เป็น 6 และ 6 คูณกับ x กำลัง 1 คูณกับ y ซึ่งก็คือ 6x y แบบนี้ค่ะ นะคะ เราก็จะได้ พจน์ที่ 2 นะคะ ดิฟออกมาจะได้เท่ากับ 6x y นะคะ บวก ต่อไปนะคะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ เหมือนเดิมสมมุติว่าเราเขียนแยกออกมาค่ะ เราเขียนแยกออกมานะคะ เราต้องการจะนะคะ หาอนุพันธ์ย่อยนะคะของ 4 x y กำลังสองค่ะนะคะ ตัวนี้อะไรเป็นค่าคงที่บ้าง 4y กำลังสองค่ะ แล้วก็เหลือ curl x by curl x curl x by curl x ก็เหมือน dx by dx ก็จะเท่ากับ 1 เพราะฉะนั้นเราจะได้เท่ากับอะไรคะ 4y กำลังสองนะคะ เราดูนะ เรามองตัวนี้เป็นค่าคงที่ มองตัวนี้เป็นค่าคงที่ เพราะฉะนั้นเราจะเหลือเป็น curl x by curl x ก็คือ 1 เพราะฉะนั้นพอ x กำลัง1นะคะ หาอนุพันธ์ย่อยของ x กำลัง1เทียบ x เราก็จะได้ตัวที่เหลือที่คูณอยู่กับ x นะคะ ตัวที่เหลือในที่นี้คือ 4y กำลังสองค่ะ 4y กำลังสองนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปตัวนี้ค่ะ curl 3y นะคะ by curl x นะคะ ตอนนี้เรากำลังหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับตัวแปร x นะคะ แสดงว่า 3y ตัวนี้เราจะต้องมองเป็นอะไรคะ มองเป็นค่าคงที่ค่ะ มองเป็นค่าคงที่ พอมองเป็นค่าคงที่ ดิฟค่าคงที่เราได้อะไรคะ ได้ 0 เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะ f(x) x y จะมีค่าเท่ากับ 3x กำลังสองลบ 6xy บวก 4y กำลังสองค่ะนะคะ ตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างแรกนะคะที่เราเจอในเรื่องของอนุพันธ์ย่อยนะคะ ครูก็เลยจะอธิบายอะไรค่อนข้างละเอียดนิดนึง เดี๋ยวตัวอย่างถัดๆไปนะคะ ขั้นตอนนี้นะคะ ขั้นตอนนี้เด็กๆข้ามได้ ขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆข้ามได้นะคะ เดี๋ยวพอเราทำคล่องแล้วเนี่ย เราเจอโจทย์ปั๊บ เราดิฟแล้วเราตอบบรรทัดเดียวได้เลยค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ เราไปที่ fy xy ค่ะนะคะ ต่อไปนะคะ เราหา f y x y ก่อนค่ะนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ครูขอเขียนละเอียดให้เรานิดนึงก่อนนะ ก็เป็นนะคะ เราต้องหาอนุพันธ์ย่อยของ x กำลัง3ลบ 3x กำลัง 2y บวก 4x y กำลัง2ลบ 3y นะคะ เทียบกับ y นะคะ อันนี้ที่ครูทดเลขเอาออกเลย นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็กระจายเข้านะคะ เหมือนข้างบนเลย เราก็จะได้ curl x กำลัง3 by curl y ลบนะคะ ตัวนี้มา 3x กำลัง 2y บวกด้วยนะคะ curl ของ 4x y กำลัง2 by curl y ลบนะคะ curl ของ 3y by curl y ค่ะนะคะ ตอนนี้เป็นหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ y แล้วนะคะ เสร็จแล้วพอเราหาอนุพันธ์ย่อยเทียบกับ y อะไรเป็นค่าคงที่บ้าง ตัวนี้ค่ะ x กำลัง3เห็นไหมนะคะเขาไม่มี y อยู่เลยเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะ มอง x กำลัง3เป็นค่าคงที่ค่ะ มองเป็นค่าคงที่ ดิฟค่าคงที่ได้0เพราะฉะนั้นก้อนนี้นะคะเป็น0ค่ะก้อนนี้นะ ครูขีดลงมาข้างล่างค่ะตัวนี้จะได้เท่ากับ0ค่ะนะคะ เสร็จแล้วนะคะตัวต่อไป อนุพันธ์ย่อยของ 3x กำลัง 2y เทียบกับ y ตอนนี้เทียบ y นะพอเทียบ y ปั๊บนะคะ 3x กำลัง2ตัวนี้ต้องถือว่าเป็นค่าคงที่ถูกไหมมีแน่ๆถูกไหมคะ 3x กำลัง2นะคะซึ่งจริงๆเนี่ยเราก็จะได้เท่ากับนะคะเราจะได้0ลบ 3x กำลัง2 curl y by curl y ถูกไหมคะ แล้วก็ curl y by curl y ตัวนี้เท่ากับ1เท่ากับ1นะคะเท่ากับว่าเราก็จะเหลือเพียงอะไรคะ ลบ3 x กำลัง2ค่ะนะคะได้ตัวนี้นะคะ ต่อไปนะคะตัวนี้ค่ะ อนุพันธ์ย่อยของ 4xy กำลัง2นะคะเทียบกับ y นะคะอนุพันธ์ย่อยของ 4xy กำลัง2เทียบกับ y ก้อนนี้นะคะอะไรเป็นค่าคงที่บ้าง 4x ค่ะ 4x เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะต้องดิฟ y กำลัง2ดิฟ y กำลัง2ได้ 2y วิธีการทำยังไงคะเมื่อกี้ครูบอกแล้ววิธีการคือตบกำลัง2มาข้างหน้า เจอ4นะคะก็จะกลายเป็นเท่าไหร่คะกลายเป็น8 8แล้วกำลังของ y ลดลงไป1จาก y กำลัง2เหลือ y กำลัง1นะคะเราก็เลยได้เป็น บวก 8x y ค่ะ นะคะ ต่อไปนะคะ ลบ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้นะคะ curl 3y by curl y นะคะ ปกติเนี่ยถ้าเราดิฟนะคะเราดิฟอะไร เราดิฟ 3y เทียบ y เราได้3เหมือนกันนะคะ curl 3y by curl y เราก็จะได้3 curl y by curl y curl y by curl y ได้1เพราะฉะนั้นก็จะได้3เช่นกัน นะคะก็จะได้เท่ากับอะไรคะเท่ากับลบ3ตรงนี้เพราะว่าตรงนี้มีลบอยู่ นะคะอ่ะ ทีนี้นะคะ โจทย์เนี่ยให้หา fy 0 1นะคะแสดงว่านะคะเราจะต้องแทนค่า x ด้วย0แทนค่า y ด้วย1ค่ะ ดังนั้น fy 0 1จะเท่ากับลบ3คูณ0บวก8คูณ0คูณ1ลบ3คำตอบก็คือลบ3ค่ะ ตอบนะคะ